สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของมายนะคะ ผ่านช่องทาง YouTube My Ford Channel นะคะ วันนี้นะคะมายก็มีรถรีวิวนะคะ มาในรุ่นของตัว Ford Ranger XL Plus Sport นะคะ เป็นตัวแคปนะคะ ราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ 689,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ แรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้านะคะ ชุดแต่งที่มายแต่งให้กับลูกค้านะคะ วันนี้บอกได้เลยว่าออฟโรดแล้วก็เป็นไฮไลท์มาก ๆ เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวหน้า F150 Spider ไฟหน้า Mustang ไฟท้าย LED นะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้นะคะ สุด ๆ จริง ๆ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดใกล้ ๆ กันเลยค่ะ ค่ะ เริ่มที่ตัวกระจังหน้านะคะ ที่มาเป็นชุด F150 Spider นะคะ ก็จะมาเป็นฟอนต์ FORD นะคะ ตัว FORD ลูกค้าก็เลือกเป็นสีขาวนะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ ว่าอยากได้สีไหนนะ ไม้ก็จะใส่เป็นตัวไฟ LED นะคะ ให้กับลูกค้าทั้ง 3 ดวงด้วยนะคะค่ะ ในส่วนของตัวด้านล่างนะคะ ไม้ก็จะใส่เป็นชุดงานนะคะ กันชนหน้านะคะ สีดำด้านเป็นของงาน F150 Spider นะคะ ตัว XL Plus Sport ของเรานะคะ บอกก่อนนะคะว่าเขาจะไม่มีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ ไม้ก็จะใส่เป็นตัวไฟตัดหมอกให้กับลูกค้าด้วยนะคะค่ะ มีไฟตัว C วิ่งกลางวันนะคะ แล้วก็ไฮไลท์เลยนะคะ นี่เลยไฟหน้า Mustang นะคะค่ะ ก็จะมี Mustang Daylight นะคะ แล้วก็วงแหวนนะคะ ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวทรงลูกแก้วนะคะค่ะ ในส่วนของตัวด้านบนนะคะ ไม้ก็จะใส่เป็นตัวสกู๊ปทรงแรดนะคะ เป็นสีขาวตัดดำด้าน แล้วก็เป็นสีขาวให้กับลูกค้านะคะ บอกได้เลยนะคะว่าคันนี้อย่างที่ไม้บอกสุดๆจริง ๆนะคะค่ะ เรามาต่อในส่วนของตัวด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างไม้ก็จะใส่เป็นตัวซุ้มล้อ 6 นิ้วนะคะ เขาก็จะมาเป็นงานของ F150 Spider เช่นกันนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะแม็กนะคะเป็นลายดอกไม้นะคะ ยางก็จะเป็นยางมอนเตอร์นะคะ ตัวนี้นะคะซีรีส์ยางอยู่ที่ 265 นะคะทับ60 R18 นะคะ ดอกยางก็จะใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าของเราเน้นในเรื่องออฟโรดทั้งหมดเลยนะค่ะ แผนกล้องมานะคะจะเห็นเป็นลายสติกเกอร์นะคะค่ะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถออกแบบได้นะคะ หรือว่าลูกค้าจะให้ไม้ส่งให้เลือกก็ได้นะคะ เรามีประมาณ 50 กว่าแบบเลยนะคะ ในส่วนของตัวฟิล์มสำหรับคันนี้นะคะ ไม้ติดตั้งให้เป็น 80 รอบคันเลยนะค่ะ กันสาดนะคะก็ติดให้ทั้ง 4 ด้านเลยนะคะค่ะ มาพร้อมกับราวหลังคาสีดำด้านให้กับลูกค้าเลย ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อนะคะ ในส่วนของตัวด้านหลังกันนะคะ ไม้ก็จะใส่เป็นงานของ โทษทีค่ะ ไม้ก็จะใส่เป็นตัว roll bar เหล็กนะคะ งานของ Outlander นะคะ เป็นตัวมีไฟให้กับลูกค้านะคะ ได้เลยว่าสวยจริงนะนี้ ค่ะ ในส่วนอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ ที่ไม้แจ้งไปนะคะ ก็จะเป็นไฟท้าย LED นะคะ ตัวนี้ รมควันให้กับลูกค้าด้วยนะคะ มาพร้อมกับลายสติกเกอร์สาดโคลนนะคะ มี roll bar เหล็กนะคะ ไม้ก็จะใส่เป็นงานกันชนเหล็กเหมือนกันนะคะ เป็นงานของ Outlander นะคะ มีห่วงลากจูงให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะ มีไฟส่องท้ายกระบะให้ดูโทษทีไฟส่องท้ายป้ายทะเบียนนะคะ แล้วก็บล็อกไฟนะคะ ตัวใหม่นะคะ สี่เหลี่ยมให้กับลูกค้าด้วย ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ภายในกันเลยดีกว่านะคะ ว่าไม้ได้เปลี่ยนอะไรให้กับลูกค้าบ้าง ค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ ไม้จะเปลี่ยนนะคะ เป็นเบาะหนังให้กับลูกค้านะคะ เดินด้ายตะเข็บสีแดงนะคะ ค่ะ มาพร้อมกับตัวจอ Android นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวจอ Android 9 นิ้วนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้าเบาแรงผ่อนแรงนะคะ บอกได้เลยสวยงามมากๆ โอเคค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะกำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดนะคะ ทักมาหาไมค์ได้เลยนะที่ 0892424073 นะคะ มายินดีให้คำปรึกษานะคะ ลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนชุดแต่งแบบไหน ทักมาคุยทักมาปรึกษากับไมค์ได้ก่อนนะคะ ในเรื่องนะคะการจัดไฟแนนซ์นะคะ ตอนนี้ ง่ายๆมากเลยนะคะ ลูกค้าอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ทำงานนะคะ หรือว่าสะดวกที่ไหนนะคะ ก็คือเรามีบริการไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นถึงที่นะคะ ตัวนี้ลูกค้าคือสะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันไปนะคะไมค์ก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งในช่อง YouTube My Ford Channel ให้ไมค์ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดการ รีวิวนะคะ รถแบบนี้อีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะไมค์ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ